สวัสดีครับ วันนี้เหล่าซือขอเล่าครับ เราก็ยังอยู่กับนี่เลยครับฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้านะครับ เป็นผลงานของหม่าหยงเฉิงแล้วก็ชิงตันนะครับ แปลโดยธีรยาแล้วก็เรียบเรียงโดยคุณบัญชาอ่อนดีครับ ของสำนักพิมพ์บูรพัฒน์อันนี้เป็นตอนแรกนะครับจากเรื่องฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้าทั้งหมดที่มีหลาย ๆ ภาค ภาคนี้ชื่อว่าเมฆลมประสานสถานใต้หล้าก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับช่วงชีวิตวัยต้นของเนี่ยฟงและปู้จิ้งหวินนะครับ เราก็มาต่อกันเลยครับ คราวที่แล้วเราถึงตรงที่ว่าปู้จิ้งหวินได้ขอชายชุดดำเป็นลูกศิษย์แต่ชายชุดดำนั้นขอตัวคิดดูก่อนนะครับ แล้วก็เยี่ยนเฉินศิษย์คนโตของชายผู้นั้นก็บอกว่าให้จิ้งหวินใจเย็นๆก่อน ต่อกันตรงนั้นครับ ชายชุดดำก็หวนคิดถึงตอนที่ตนเองเนี่ยคิดค้นเพลงกระบี่คับแค้นเหลือขนานี้มาเมื่อหลายปีก่อน เมื่อก่อนเนี่ยด้วยความที่เป็นจอมกระบี่ชื่อดังครับ จึงมีคนมาประลองแล้วก็มาแก้แค้นตลอดเวลา จนมาวันหนึ่งกลับมาที่บ้านพบว่าภรรยาของตัวเองเนี่ยถูกสังหารตายไป จากนั้นก็จึงคิดเพลงกระบี่คับแค้นเหลือขนานี้ได้จากความคับแค้นใจ ดังนั้นการที่จิ้งหวินเข้าใจถึงเคล็ดวิชานี้ ไม่รู้ว่าดีหรือร้าย ยากต่อการที่จะตัดสินใจจริงๆ เช้าวันต่อมาเจี้ยนเฉินกลับมาชักชวนจิ้งหวินเข้าไปฝึกเพลงกระบี่ด้วยกัน โดยที่มีอาจารย์เนี่ยคอยให้คำแนะนำอยู่ด้านข้าง ชายชุดดำยังพูดถึงการเข้าถึงเพลงกระบี่ขั้นสูงสุดก็คือให้ลืมทั้งกระบวนท่าและลืมกระทั่งตัวตน เป็นเคล็ดกระบี่ที่จิ้งหวินไม่เคยได้ยินมาก่อน เคยได้ยินแต่ว่าสู่มรรคาแห่งกระบี่ต้องหลอมรวมเป็นกระบี่นับว่าแปลกใหม่และน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง หลายวันต่อมาครับ ชายชุดดำก็มีโอกาสที่จะถามจิ้งหวินขณะที่ไปเดินเล่นในเมืองที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่ง เจี้ยนเฉินจุดธูปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ให้รับจิ้งเจียเป็นศิษย์ด้วย แต่จิ้งหวินไม่มาจุดไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เหตุผลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยอะไรหรอก ดังนั้นชายชุดดำก็เลยถามว่าแล้วเจ้าเนี่ยคิดอะไรอยู่ จิ้งหวินก็ตอบว่าแค้นฟ้า เพราะว่าจิ้งหวินคิดว่าฟ้าไม่ยุติธรรม แล้วชายชุดดำก็ถามต่อว่าแล้วเจ้าแค้นอะไรอีกล่ะ จิ้งหวินตอบว่าแค้นสงป้า ชายชุดดำก็ถามว่าทำไมไปแค้นเขาทำไม จิ้งหวินตอบว่าเพราะว่าคนผู้นี้ไม่ฆ่าไม่ได้ ชายชุดดำกล่าวว่าประเสริฐประเสริฐ ในบ้านหลังน้อยแห่งนี้มีห้องเก็บของอยู่ห้องหนึ่ง เจี้ยนเฉินเคยบอกกับจิ้งหวินว่าห้องเนี้ยอาจารย์ห้ามเข้าไป แต่วันนี้จิ้งหวินใคร่อยากรู้ว่าภายในมีอะไรจึงเปิดเข้าไปในห้องกับมีกระบี่มากมายมีทั้งกระบี่ที่หักกระบี่งอกระบี่ที่งดงามแต่มีอยู่หนึ่งเล่มสะดุดตาจิ้งหวินเป็นอย่างมากเหมือนมีรังสีที่ไม่ยอมรับในตัวจิ้งหวินจิ้งหวินจึงใช้พละกำลังอย่างมากในการยกกระบี่นั้นขึ้นและชักกระบี่ด้วยความยากเย็นประกายกระบี่เจิดจ้าผ่านฝักกระบี่ออกมาพลันมีมือของเจี้ยนเฉินมาตบไหล่ของจิ้งหวินว่าอาจารย์ห้ามไม่ให้เข้ามาในนี้แล้วหยิบกระบี่ออกจากมือของจิ้งหวินอย่างง่ายดายวางลงที่เดิมเหมือนกระบี่เล่มนี้ยอมรับในตัวเจี้ยนเฉินเจี้ยนเฉินยังบอกอีกว่าเจ้าเนี่ยตาแหลมนะเลือกกระบี่วีรชนที่เป็นกระบี่เล่มโปรดของอาจารย์ซะด้วยเหตุการณ์นี้ก็ตกอยู่ในสายตาของชายชุดดำนั่นด้วยวันต่อมาจิ้งหวินออกไปตัดไม้มาทำฟืนไหนๆก็อยู่บ้านเขาแล้วก็อย่านิ่งดูดายขณะตัดกิ่งไม้อยู่ได้ยินเสียงหมาป่าฝูงหนึ่งเห่าไล่ต้อนแม่กวางลูกอ่อนสองตัวแม่กวางถูกหมาป่าลุมกัดเป็นแผลฉกรรจ์จิ้งหวินเห็นภาพอดคิดถึงหัวปู้เทียนที่ปกป้องตนเองไม่ได้จึงกระโดดไปฟันหมาป่าตัวหนึ่งตายแล้วก็สับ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 จนร่างละเอียดหมาป่าตัวอื่นเห็นแววตาอันดุร้ายของจิ้งหวินต้องถอยร่นหนีไปสภาพแม่กวางบาดเจ็บเกินไปไม่น่าจะรอดจิ้งหวินพูดกับลูกกวางทั้งสองว่าปล่อยเอาไว้อย่างเงี้ยแม่ของเจ้าก็จะทรมานจบคำจิ้งหวินเงื้อมีดฟันใส่ลำคอของแม่กวางทันทีลูกกวางทั้งสองตัวตกใจก้าวขาไม่ออกจิ้งหวินรู้ว่าลูกกวางทั้งตกใจทั้งกลัวแต่จะให้ทำยังไงในเมื่อมันจะต้องเป็นเช่นนี้จิ้งหวินเหลือบไปเห็นว่าชายชุดดำเนี่ยยืนมองตัวเองอยู่จิ้งหวินก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองทำผิดอะไรแต่ชายชุดดำมีแววตาเสียดายที่เพลงกระบี่ของตนเป็นเพลงกระบี่ที่วางอยู่บนรากศาสตร์แห่งพุทธตอนเย็นในมื้อค่ำชายชุดดำก็เลยบอกกับจิ้งหวินว่าจิ้งเจียพรุ่งนี้ข้าจะพาเจ้าไปพบปู้สีใต้ซือให้ท่านเป็นผู้ดูแลเจ้าจิ้งหวินเข้าใจทันทีครับว่าชายชุดดำไม่รับตนเป็นศิษย์ได้แต่รับคำว่าข้าเข้าใจคืนนั้นจิ้งหวินจึงลอบหนีออกจากบ้านคิดว่าต่อไปนี้จะไม่ยอมรับความเมตตาจากผู้ใดอีกแล้วแต่เจี้ยนเฉินกลับมาบอกให้กลับไปจิ้งหวินไม่ยอมกลับเจี้ยนเฉินจึงใช้วิชาเข้าขัดขวางทำให้จิ้งหวินเห็นฝีมือที่แท้จริงของเจี้ยนเฉินกล่าวว่าทำไมคราวก่อนถึงอ้อมมือเจี้ยนเฉินตอบว่าเพราะข้าอยากให้อาจารย์รับเจ้าเป็นศิษย์ไงจิ้งหวินบอกว่าข้าไม่ต้องการความเวทนาจากผู้ใดแล้วก็เดินจากไปเจี้ยนเฉินจะตามต่อไปชายชุดดำปรากฏตัวบอกว่าให้เขาไปเถอะหลายวันต่อมาครับจิ้งหวินเดินทางมาถึงเมืองเทียนอินที่เป็นที่ตั้งของพรรคใต้หล้ากะว่าจะมาล้างแค้นสมป้า การจะมาล้างแค้นสงป้าย่อมต้องมาที่เมืองนี้ตลอดทางจิ้งหวินอดอดอยากอยากลำบากลำบนจนมาถึงเมืองเทียนอินแห่งนี้จนได้ที่กำแพงเมืองมีป้ายประกาศรับสิทธิ์ของพรรคใต้หล้าจิ้งหวินคิดได้ว่าถ้าเข้าพรรคใต้หล้าก็น่าจะมีโอกาสที่จะสังหารสงป้าได้ง่ายขึ้นจึงคิดแฝงตัวเข้าไปกระชากป้ายประกาศนั้นติดตัวมาทางขึ้นสู่พรรคใต้หล้าต้องขึ้นบันไดถึง หนึ่งหมื่น ขั้นทุกๆ หนึ่งพัน ขั้นจะมีด่านรักษาการหนึ่งด่านจิ้งหวินหอบร่างที่เหนื่อยอ่อนขึ้นมาถึงด่านที่หนึ่งคนของพรรคใต้หล้าก็ถามว่าเจ้าคิดว่าพรรคใต้หล้าเป็นสถานที่เช่นไรขึ้นมาทำไมจิ้งหวินไม่ตอบหยิบใบประกาศรับสิทธิ์ออกมาคนของพรรคใต้หล้าก็ถามอีกว่าแจ้งชื่อมาจิ้งหวินกะว่าจะปกปิดชื่อหัวจิ้งเจียไว้จึงกลับไปใช้ชื่อเดิมตอบไปว่าปู้จิ้งหวินพอดีกับเกี้ยวคันหนึ่งขึ้นมาพอดีศิษย์พรรคใต้หล้าก้มคำนับต่อคนในเกี้ยวว่าท่านประมุขแสดงว่าคนในเกี้ยวเป็นสงป้าแน่แล้วสงป้าส่งเสียงออกมาจากเกี้ยวว่าเจ้าว่าเจ้าชื่ออะไรนะปู้จิ้งหวินเหรอและแล้วจิ้งหวินก็ได้ก้าวเท้าเข้าสู่พรรคใต้หล้าจนได้กลับมาดูทางเนี่ยฟงบ้างครับท่ามกลางหิมะบนภูเขาสูงเนี่ยฟงตอนนี้อายุสิบเอ็ดปีแล้วครับนับตั้งแต่วันที่เนี่ยเหยียนหวังอาละวาดพังบ้านเนื่องจากการจากไปของเหยียนอิงภรรยาที่ไม่ชื่นชอบชีวิตสงบสุขเรียบง่ายที่จอมดาบคุ้มดื่มอุดรอย่างเนี่ยเหยียนหวังแขวนดาบดื่มหิมะไว้บนผนังบ้านแล้วจับจอบออกไปทำนาและยังลดเกียรติเสียศักดิ์ศรีไม่ประลองยุทธกับต้วนซ่วยจอมกระบี่กิเลนทักษิณนางจึงจากไปพร้อมกับชายผู้หนึ่งเนี่ยฟงติดตามบิดามาตลอดห้าปีแทบจะทั่วทั้งแผ่นดินตลอดทางมีบ้างที่เนี่ยเหยียนหวังเกิดคุ้มคลั่งลากดาบไปเข็นฆ่าผู้คนไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จักศัตรูหรือชาวบ้านกระทั่งสัตว์ป่าสัตว์เลี้ยงเวลาที่เนี่ยเหยียนหวังออกอาละวาดบางครั้งกว่าเนี่ยฟงจะติดตามตัวได้มีตั้งแต่หนึ่งวันหนึ่งเดือนสามเดือนครั้งนี้หนึ่งปีพอดีตลอดห้าปีเนี่ยฟงยังท่องจำฝึกฝนเคล็ดใจน้ำแข็งที่บิดาเคยย้ำให้ฝึกฝนเพื่อก่อเกิดกำลังภายในแต่ก็ไม่เคยเลยที่จะถ่ายทอดเพลงดาบหกเคล็ดเย็นเยียบให้เนี่ยฟงได้ฝึกแม้แต่ครั้งเดียวเหตุผลก็คือเนี่ยเหยียนหวังเคยเล่าให้เนี่ยฟงฟังว่าเพลงดาบหกเคล็ดเย็นเยียบมีความอำมหิตถ้าไม่ฝึกเคล็ดใจน้ำแข็งแล้วจะโดนรังสีดาบครอบงำจนคลุ้มคลั่งอย่างแน่นอนขนาดตัวเนี่ยเหยียนหวังเองที่ผ่านการเข็นฆ่าคนมามากมายและมีเคล็ดใจน้ำแข็งก็ยังเอาไม่อยู่และปู่ของเนี่ยฟง บิดาของเนี่ยเหยินหวังก็เคยคุ้มคลั่งอาละวาดเข็นฆ่าคนมาหมดบ้านแล้วดีที่วันนั้นเนี่ยเหยินหวังไม่อยู่ในบ้านจึงรอดตัวมาได้ดังนั้นเนี่ยเหยินหวังเมื่อมีลูกคือเนี่ยฟงจึงวางดาบแล้วมาใช้ชีวิตทำไร่ไถนาไม่คิดว่าการจากไปของมารดาจะทำให้บิดาต้องคุ้มคลั่งขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยฟงเดินไต่เขาหิมะถึงถ้ำแห่งหนึ่งรู้สึกถึงรังสีเข่นฆ่าออกมาจากถ้ำถ้าไม่ใช่เนี่ยเหยินหวังอยู่ในถ้ำแล้วจะเป็นใครได้เนี่ยฟงเดินเข้าไปในถ้ำเพราะคิดว่าบิดาอยู่ภายในกลับมีพยัคฆ์กระโจนออกมาเนี่ยฟงถอยหลังกลูดออกมาได้เห็นว่าเป็นพยัคฆ์ทานน้ำแข็งตัวใหญ่คำรามอยู่เบื้องหน้าเนี่ยฟงไม่หลบตาอันดุร้ายที่จ้องมาเนี่ยฟงขยับตัวลุกขึ้นจ้องตาพยัคฆ์ทานน้ำแข็งอย่างไม่เกรงกลัวเนี่ยฟงไม่คิดทำร้ายมันแต่เดรัจฉานนั้นกลับไม่คิดอย่างเดียวกันกระโจนใส่เนี่ยฟงเนี่ยฟงถอยหลังออกไปเอ่ยว่าอย่าเข้ามาแล้วประกายดาบอันเฉียบคมก็ฟันใส่คอพยัคฆ์ร้ายเป็นคมดาบของเนี่ยเหยียนหวังเนี่ยเหยียนหวังบ่นบุตรชายว่าขี้ขลาดร้องห้ามสัตว์ที่กระโจนมาเนี่ยฟงตอบว่าลูกร้องไม่ให้บิดาเข้ามาทำร้ายมันต่างหากเนี่ยเหยียนหวังบ่นต่ออีกว่าเนี่ยเหยียนหวังยังต่อว่าอีกว่าขี้ขลาดถอยหลังหนีเนี่ยฟงตอบอีกว่าเป็นเพราะว่าลูกกลัวว่าจะถูกลูกหลงจากรัศมีดาบของบิดาที่รุนแรงต่างหากหาใช่เกรงกลัวต่อพยัคฆ์นั้นไม่ระหว่างบิดาและบุตรพูดคุยกันอยู่นั้นมีลูกพยัคฆ์ทานน้ำแข็งสามตัววิ่งออกมาจากถ้ำเลียศพแม่ของมันเนี่ยฟงเห็นแววตาของบิดาเริ่มคุ้มคลั่งอีกครั้งจึงร้องว่าอย่าทำมันเลยลูกพยัคฆ์ทั้งสามหันมาลุมกัดแขนขาเนี่ยฟงเพราะมันไม่รู้หรอกว่าผู้ใดเข็นฆ่าแม่ของมันเนี่ยเหยียนหวังเอ่ยอีกว่าเป็นยังไงสัตว์เดรัจฉานแหวงกัดเจ้าเขาแล้วไว้ชีวิตไม่ได้แล้วเงื้อดาบขึ้นฟันใส่ลูกพยัคฆ์ทั้งสามเนี่ยฟงปั้นหิมะปาไปที่ดาบของบิดาทำให้เนี่ยเหยียนหวังชะงักหันมาเอ่ยว่าไม่เลวเคล็ดวิชาที่เจ้าลักลอบฝึกไปแต่ยังอ่อนหัดนักเนี่ยเหยียนหวังเตะเนี่ยฟงกระเด็นไปแล้วสะบัดดาบฟันศีรษะลูกพยัคฆ์ทั้งสามขาดลอยไปแล้วหยิบหัวของแม่พยัคฆ์ที่ชุ่มไปด้วยโลหิตดื่มเลือดของมันเพื่อประทังความหนาวเหน็บของอากาศแล้วควักหัวใจของแม่พยัคฆ์ยัดปากเนี่ยฟงเพื่อให้ความอบอุ่นแต่เนี่ยฟงไม่ยินยอมเนี่ยเหยียนหวังใช้เพลงดาบหกเคล็ดดาบเย็นเยียบกระบวนท่าที่สองหิมะคลุมสามเชียเป็นกระบวนท่าที่สะกดให้ศัตรูชะงักตะลึงเหมือนถูกสะกดไว้เนี่ยฟงขยับร่างไม่ได้ประกายดาบก็มาถึงศีรษะแล้วแต่ดาบไม่ได้ถูกฟันลงมาพลังกระแสดาบกลับพุ่งลงฉีกเสื้อผ้าของเนี่ยฟงขาดเป็นชิ้นหลุดลอยไปและล้มตัวกระอักโลหิตเนี่ยเหยินหวัง ลากซากศพพยัคฆ์ทั้งสี่เข้าไปในถ้ำหันมาบอกว่าเมื่อเจ้าล้มเจ้าก็ต้องลุกเองบิดาอยู่ช่วยเจ้าตลอดเวลาไม่ได้หรอกเนี่ยฟงได้รับแรงกดดันจากพลังกระแสดาบทำให้บาดเจ็บจนลุกไม่ขึ้นต้องนอนฝังร่างในหิมะที่หนาวเย็นไม่นานก็ได้กลิ่นย่างเนื้อลอยมาจากในถ้ำเนี่ยฟงรวบรวมเรี่ยวแรงเดินเข้าไปในถ้ำนั่งลงหน้ากองไฟที่เนี่ยเหยินหวังก่อไว้ย่างเนื้อพยัคฆ์กินแล้วโยนขาพยัคฆ์เล็กๆขาหนึ่งให้เนี่ยฟงนอกจากขาของลูกพยัคฆ์ที่เนี่ยฟงยอมกินแล้วเนี่ยฟงยังยอมดื่มโลหิตจากหัวใจแม่พยัคฆ์นั่นด้วยเนี่ยเหยินหวังโยนหนังพยัคฆ์ให้เนี่ยฟงคลุมร่างกายเนี่ยเหยินหวังถามว่าเมื่อครู่เจ้าไม่ยอมดื่มโลหิตนั่นไฉนตอนนี้ถึงยินยอมเนี่ยฟงตอบว่าลูกไม่ต้องการจะตายเพราะลูกต้องการมีชีวิตอยู่และเข้มแข็งขึ้นเพื่อจะหยุดท่านที่เข็นฆ่าผู้คนให้ได้เนี่ยเหยินหวังหัวเราะบอกว่าประเสริฐสมกับเป็นลูกข้าเนี่ยฟงตอบว่าไม่ใช่บิดาของข้าตายไปแล้วเมื่อห้าปีก่อนเนี่ยเหยินหวังถึงกับอึ้งนึกทบทวนคำพูดของเนี่ยฟงอยู่ครู่ใหญ่เนี่ยฟงต้องเดินเข้าไปเอามือวางบนบ่าของเนี่ยเหยินหวังเอ่ยว่าท่านพ่อเนี่ยเหยินหวังจมอยู่ในความหลังปากพึมพำว่าใช่เนี่ยเหยินหวังตายไปแล้วเหลือแต่ดาบคุ้มดื่มอุดรข้าคือดาบคุ้มดื่มอุดรที่เข็นฆ่าผู้คนแล้วก็ลุกสะพายดาบออกไปจากถ้ำตะโกนว่าข้าจะออกไปเข็นฆ่าเนี่ยฟงได้รับบาดเจ็บจึงอ่อนแรงล้มลงไม่ได้ติดตามออกไปเมื่อรู้สึกตัวก็เดินออกไปข้างนอกถ้ำก็ต้องแปลกใจว่าหัวพยัคฆ์ทั้งสี่ที่เคยกระจัดกระจายอยู่เบื้องนอกล้วนหายไปได้ยินเสียงครวญครางเหมือนสัตว์ป่าโศกเศร้าดังขึ้นอยู่ไม่ไกลเนี่ยฟงค่อยๆเดินตามหาเสียงแม้ว่าเสียงที่แว่วมาจะแผ่วเบาในสายลมหิมะแต่เนี่ยฟงฝึกเคล็ดวิชาใจน้ำแข็งทำให้ประสาทหูดีกว่าปกติจึงเดินมาถึงเนินหิมะลูกหนึ่งยิ่งได้ยินเสียงชัดเจนรอบดูเบื้องหน้าเห็นหัวพยัคฆ์ทั้งสี่วางเรียงอยู่หน้าชายผมยาวลุงลังผู้หนึ่งเนี่ยฟงย่องเข้าไปแต่ละแต่ก้าวเท้าลงในแอ่งหิมะทำให้เกิดเสียงเงยหน้ามาอีกทีชายผมยาวลุงลังเหมือนบิดานั้นก็หายไปแล้วที่หัวพยัคฆ์ทั้งสี่กลับมีแผ่นไม้สลักชื่อไว้ว่าแมวใหญ่แมวรองแมวสามแมวสี่น่าประหลาดไฉนชายผมยาวผู้นี้จึงเรียกพยัคฆ์เป็นแมวเนี่ยฟงรวบรวมสมาธิใช้เคล็ดใจน้ำแข็งอีกครั้งจับเสียงลมหายใจของคนผู้นั้นได้ที่แท้ชายผมยาวผู้นั้นแค่แอบอยู่หลังเนินหิมะนี่เองเนี่ยฟงจึงลอบไปดูเห็นใบหน้าของชายผมยาวนั่นเหมือนถูกน้ำมันลวกเป็นบาดแผลทั้งหน้าชายผมยาวยกมือขึ้นปิดใบหน้าเนี่ยฟงรีบบอกท่านอาขอโทษข้าไม่ได้มีเจตนา ทั้งสองคนยังจ้องมองกันอยู่แว่วเสียงผู้คนเดินมาทางนี้เนี่ยฟงจึงหลบเข้าหลังเนินหิมะไปด้วยเพราะว่าคงไม่ดีแน่ถ้ามีคนมาเจอเด็กอยู่ลำพังท่ามกลางภูเขาหิมะแบบนี้จากการที่ล่อฟังผู้มาใหม่ทั้งสี่คุยกันได้ความว่าสองคนที่เป็นชายอายุราวสี่สิบปีเป็นพี่น้องกันคนหนึ่งชื่อฟงชิงอิงรูปร่างสูงสง่าแต่คนน้องชื่อฟงชิงเหอรูปร่างอ้วนและเตี้ยกว่าแต่ทั้งคู่สะพายกระบี่สีทองฝากสีทองคาดว่าเป็นชาวยุทธมากฝีมืออีกคนหนึ่งเป็นชายหนุ่มอายุราวสามสิบหน้าตาหมดจดสะพายธนูดูท่าแล้วเป็นนายพรานแต่กลับดูเก้งก้างพิกลชื่อว่าเหล่งอี้คนสุดท้ายเป็นหญิงสาวหน้าตาสะสวยอยู่ในชุดชาวบ้านชื่อว่าจีหยิวครับเหล่าซือขอเล่ากับฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้าในตอนนี้ก็หยุดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเราได้แล้วว่าปู้จิ้งหวินเข้าสู่พรรคใต้หล้าเรียบร้อยแล้วครับแต่เนี่ยฟงในวัยสิบเอ็ดปีเนี่ยกำลังผจญภัยอยู่ที่ภูเขาหิมะเบื้องนอกติดตามบิดาเนี่ยเหยินหวังที่คุ้มข้างเข็นฆ่าผู้คนไปเนี่ยฟงจะเข้าพรรคใต้หล้าได้เมื่อไหร่มาติดตามกันในคราวหน้ากับเหล่าซือขอเล่ากับฟงหวินครับในวันนี้ต้องไปก่อนแล้วครับแต่อย่าลืมนะครับการอ่านเป็นการเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญาวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับ